เราอยู่ในซีรีส์ชื่อบทเรียนจากพระธรรมอพยพ ตอนของวันนี้คือตอนที่เก้ามีชื่อว่าได้ยินพระเจ้าไหม ในตอนสุดท้ายเราเห็นว่าโมเสสและอาโรนพร้อมกับผู้อาวุโสบางคนของชาวอิสราเอลไปเข้าเฝ้าฟาโรห์ตามที่พระเจ้าทรงบัญชา พวกเขาขอร้องให้ฟาโรห์ปล่อยพวกเขาไปนมัสการพระยาเวห์ ในถิ่นทุรกันดาร ตามที่คาดไว้ ฟาโรห์ปฏิเสธที่จะปล่อยชนชาติอิสราเอลไป แต่สิ่งหนึ่งที่ฟาโรห์ทำเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้คาดไว้ ฟาโรห์ได้ทำให้ชีวิตของชนชาติอิสราเอลยากขึ้นมาก โดยไม่ยอมให้ฟางมาทำอิฐ ในเวลาเดียวกันฟาโรห์ยังคงคาดหวังที่พวกเขาจะบรรลุโควต้าการผลิตอิฐ ผู้ควบคุมงานชาวอิสราเอลถูกทุบตี และขู่ด้วยการลงโทษที่รุนแรงยิ่งขึ้น หากพวกเขายังคงทำผลงานไม่ได้ถึงโควต้าการผลิต ผลก็คือพวกเขาไม่พอใจโมเสสและอาโรนมาก ที่ขอให้ฟาโรห์อนุญาตชนชาติอิสราเอลไปพักร้อน ทั้งหมดเป็นความผิดของโมเสสและอาโรน พวกเขาคิดอย่างนั้น โมเสสและอาโรนรู้สึกท้อแท้กับทุกสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น พวกเขารู้สึกว่าพระเจ้าทอดทิ้งพวกเขาแล้ว พวกเขารู้สึกว่าหากสิ่งต่างๆกลายเป็นเรื่องเลวร้าย และหากพระเจ้าจะไม่ปฏิบัติตามคำสัญญาของพระองค์ที่จะปล่อยชนชาติอิสราเอลให้เป็นไทย พระเจ้าไม่ควรขอให้โมเสสและอาโรนไปหาฟาโรห์ตั้งแต่แรก โมเสสกลับไปหาพระเจ้าและบ่นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนยันกับทั้งโมเสสและอาโรนว่า พระองค์ไม่ได้เปลี่ยนพระทัย บัดนี้พระองค์กำลังจะเริ่มการพิพากษาหลายครั้ง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วจะทำให้ชาวอียิปต์ต้องส่งชนชาติอิสราเอลออกไปจากดินแดนของพวกเขา จากนั้นพระเจ้าประทานคำสัญญาแก่โมเสสเพื่อให้กำลังใจชาวอิสราเอล จนถึงขณะนี้ชนชาติอิสราเอลไม่เคยได้ยินพระเจ้าตรัสกับพวกเขาหรือพบพระเจ้าโดยตรงเหมือนที่โมเสสได้ยิน เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะได้ยินคำพูดมือสองจากโมเสสและอาโรนเกี่ยวกับพระเจ้าของบรรพบุรุษที่เสด็จมาช่วยพวกเขาให้พ้นจากการเป็นทาส สิ่งที่พวกเขากำลังประสบอยู่ในขณะนี้ก็คือความเป็นจริงอันโหดร้ายของการเป็นทาสของพวกเขา และการคุกคามที่เพิ่มขึ้นจากฟาโรห์หากพวกเขาไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องของฟาโรห์ได้ ความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้นที่พวกเขาประสบทำให้พวกเขารู้สึกสิ้นหวังยิ่งกว่าเดิม พวกเขาไม่สามารถรับคำสัญญาหรือความหวังใจจากใครได้ รวมทั้งจากผู้มาใหม่เช่นโมเสสด้วย เมื่อความเจ็บปวดไปถึงระดับที่ทำให้ชีวิตทนไม่ไหว หากไม่ปฏิบัติตามคำสัญญาว่าจะช่วยเหลือในทันที หรือหากเกิดสิ่งที่ตรงกันข้าม ความหวังใดๆของผู้ทนทุกข์ทรมานอาจหายไปได้ สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับใครก็ตามที่อาจตกเป็นเชลย หรือถูกจำคุก หรืออยู่ภายใต้การกดขี่เป็นเวลานาน โดยไม่มีที่สิ้นสุด การมีความหวังว่าสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้น เป็นการเปิดใจรับความเสี่ยงที่จะผิดหวังมากขึ้น ช่องโหว่ดังกล่าวมีความเสี่ยงเกินไป มันง่ายกว่าที่จะปิดตัวลงและละทิ้งความหวัง อย่างน้อยคุณก็จะไม่ผิดหวัง ไม่มีอะไรสัญญา ไม่มีความเสียใจ นี่คือตำแหน่งที่ลูกหลานชนชาติอิสราเอลอยู่ในขณะนั้น สิ่งใดก็ตามที่พระเจ้าตรัสไว้แม้ว่าจะอัศจรรย์เพียงใด วิเศษเพียงใด ความเจ็บปวดและการพันธนาการอันหนักแน่นที่พวกเขาเผชิญอยู่ ได้ทำให้พวกเขาไม่สามารถรับถ้อยคำแห่งความหวังหรือการให้กำลังใจ หัวใจของพวกเขาถูกปิดแน่น นี่เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ซาตานชอบใช้กับผู้คนโดยเฉพาะกับคนของพระเจ้า ทำให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างหนักและยาวนาน จนพวกเขาสูญเสียความหวังใดๆทั้งสิ้น เมื่อถึงขั้นนั้นพวกเขาจะเลิกเชื่อว่าสภาพของตนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ พวกเขาอยู่ห่างจากการฆ่าตัวตายเพียงก้าวเดียว พระเจ้าจะทรงทำอะไรในสถานการณ์นี้ พระองค์ทรงต้องการสื่อสารกับผู้คนของพระองค์ เกี่ยวกับแผนการอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมีในชีวิตของพวกเขา แต่พวกเขารับพระดำรัสของพระองค์ไม่ได้ ดูเหมือนพวกเขาล้มหูหนวก พระองค์ไม่เคยหมดทางเลือก พระองค์มีทางออกเสมอ ดังนั้นในสถานการณ์เช่นนี้ สิ่งที่พระเจ้าทำคือยังคงพูดคำสัญญาแก่พวกเขา โดยหวังว่าสิ่งที่พระองค์จะทำต่อไป จะทำให้พวกเขามีความหวัง และเปิดใจรับพระสัญญาของพระองค์ ไม่นานหลังจากนั้น พระเจ้าเริ่มกระทำสิ่งเหนือธรรมชาติ เพื่อแสดงให้ลูกหลานอิสราเอลเห็นว่าพระเจ้ามีจริง และพระองค์เสด็จมาเพื่อช่วยพวกเขา และไม่มีอำนาจใดในอียิปต์สามารถหยุดยั้งพระองค์จากการปล่อยชนชาติอิสราเอลให้เป็นอิสระได้ พวกเขาเริ่มสัมผัสถึงการแทรกแซงของพระเจ้าในชีวิตโดยตรง มันไม่ใช่เพียงแค่การพูดคุยอีกต่อไป การกระทำของพระองค์จะสนับสนุนทุกคำสัญญาที่พระองค์ทรงทำไว้ เมื่อเราเห็นใครบางคนอยู่ในความทุกข์ยาก จนพวกเขาไม่อยู่ในฐานะที่จะรับได้ ยิ่งไม่ค่อยเชื่อว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างพวกเขา และพระองค์จะทรงเปลี่ยนสถานการณ์ของพวกเขาและทำให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่จะให้พวกเขาได้ยินสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะทำเพื่อพวกเขา คำพูดนั้นคงยังต้องพูดออกไป แต่คงยังต้องขอให้พระเจ้าทำบางสิ่งที่เหลือเชื่อ เพื่อให้พวกเขาเริ่มเชื่อ ศรัทธาต้องเกิดที่ใจ ศรัทธามาจากคำเรมา คือคำตรัสของพระเจ้าที่พูดออกมาเพื่อให้เราได้ยิน สิ่งนั้นจะต้องถูกรดน้ำด้วยการแทรกแซงเหนือธรรมชาติที่มาจากพระองค์ แม้แต่คำอธิษฐานเล็กๆน้อยๆที่ได้รับคำตอบ หรือการปาฏิหาริย์เล็กๆน้อยๆที่พวกเขามองเห็น ก็ยังทำให้เกิดศรัทธาขึ้นในใจของพวกเขา ต่อมาเราจะเรียนรู้ว่าการแบ่งปันประจักษ์พยานถึงการแทรกแซงของพระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของผู้อื่นสามารถจุดประกายศรัทธาได้เช่นกัน แต่เมื่อไม่มีประจักษ์พยานให้แบ่งปัน การขอให้พระเจ้าทำสิ่งที่เหนือธรรมชาติสามารถทำให้เกิดศรัทธาได้ หากคุณเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และคุณกำลังเผชิญกับคนที่มีปัญหาในชีวิต และไม่ว่าคุณจะสนับสนุนให้พวกเขาเชื่อพระเจ้ามากแค่ไหน พวกเขาดูเหมือนว่าไม่สามารถเชื่อได้ เนื่องจากความทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ ลองอ่านอะไรบางอย่างจากพระคัมภีร์ บางทีอาจเป็นเรื่องราวที่คุณคิดว่าเกี่ยวข้องกับพวกเขา แล้วอธิษฐานขอให้บางสิ่งเกิดขึ้นเพื่อพวกเขา ดูสิ่งที่พระเจ้าทำ ปาฏิหาริย์เล็กๆน้อยๆจากพระเจ้าสามารถช่วยให้พวกเขาเปิดใจและเต็มใจที่จะเชื่อพระเจ้าสำหรับปัญหาของพวกเขา เริ่มต้นเล็กๆ และดูพระเจ้าทำงานของพระองค์ หากคุณเป็นคนที่เจ็บปวดแสนสาหัส และตกอยู่ในสถานการณ์ของคุณมาหลายปี บางทีคุณอาจรู้สึกว่าไม่มีความหวังสำหรับคุณ ดังนั้นคำอธิษฐานของผมสำหรับคุณก็คือว่า อย่างน้อยคุณจะได้ยินสิ่งที่ผมกำลังพูด เพียงดูวิดีโอนี้ พระเจ้าก็สามารถหว่านเมล็ดแห่งศรัทธาไว้ในใจของคุณได้ ผมขออธิษฐานให้พระเจ้าทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าพระองค์ทรงสามารถและเต็มใจที่จะช่วยคุณ และช่วยให้คุณพ้นจากปัญหาของคุณ ผมขอท้าให้คุณขอให้พระเจ้าทำสิ่งเล็กๆน้อยๆในสถานการณ์ของคุณ อาจไม่ใช่คำตอบที่คุณกำลังมองหา แต่อาจเพียงพอที่จะช่วยให้คุณเริ่มเชื่อในพระองค์ไปตลอดชีวิต ทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้นตอนนี้ ทำไมคุณไม่ขอพระเจ้าทำสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณล่ะ พูดประมาณนี้ว่า พระเจ้า ฉันไม่รู้ว่าพระองค์เป็นใคร แต่วิทยากรคนนี้กำลังท้าทายให้ฉันขอให้พระองค์พิสูจน์ว่าพระองค์มีตัวตนจริง พระองค์ห่วงใยฉัน และพระองค์เต็มใจที่จะช่วยให้ฉันพ้นจากความสิ้นหวัง โปรดทำสิ่งนี้เพื่อฉัน ในพระนามของพระเยซู ขอบคุณพระองค์ คาดหวังให้พระเจ้าทำบางสิ่งเพื่อคุณในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น คุณสามารถเริ่มเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงช่วยคุณ ให้พ้นจากปัญหามากมายที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ในวิดีโอหน้าเราจะดูว่าพระเจ้าทรงโน้มน้าวฟาโรห์ให้มอบอิสรภาพแก่อิสราเอลตามที่พวกเขาปรารถนาได้อย่างไร แล้วเราจะเจอกันในครั้งหน้า ขอพระเจ้าอวยพรคุณครับ สวัสดีครับ